ดีค่ะ คลิปนี้นะคะ คุณแม่จะมาแนะนำวิธีการออมเงินให้กับทุกคนได้ลองนำไปปรับใช้กันนะคะ อันดับแรกนะคะก็ชอบออมเหรียญนะคะ เหรียญที่ได้จากการซื้อของเป็นเงินทอนต่างๆ จะไม่ใช้เลยนะคะ ก็จะชอบหยอดใส่กระปุกออมสิน หรือหากล่องใส่ไว้เลยนะคะ พอเรามีเป้าหมายไว้ว่า เราจะเก็บเงินนี้ไว้ไปเที่ยวช่วงเทศกาล หรือว่าเราจะเดินทางไปไหนเราก็จะเริ่มออมเงินเลยนะคะ เริ่มจากการแยกเหรียญนะคะ เหรียญนี่จะไม่ใช้เลย แล้วก็อันดับต่อไปก็เป็นแบงค์ยี่สิบนะคะ แบงค์ยี่สิบ คือได้เริ่มเริ่มเริ่มจากการออมเงินที่น้อยก่อนนะคะ มันเป็นการฝึกวินัยให้ตัวเอง ตั้งเป้าหมายให้ตัวเองว่าเราจะเอาเงินนี้ไปทำบุญ จะไปเที่ยวในวันไหนนะคะ ให้ให้ลองทำดูนะ สำหรับน้องๆที่อยากเริ่มต้นออมเงินนะคะ คุณแม่แนะนำเลยวิธีนี้เห็นเงินได้เร็วมากนะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็ฝึกน้องลีย่าน้องจ๋าจ๋าเหมือนกันว่า ให้เงินไปต้องเหลือเงินมาออม ถึงจะเป็นเหรียญบาท เหรียญห้าก็ออมไปเลยนะคะ ถ้าเรามีเป้าหมายไว้ว่าสมมติเราจะไปเที่ยวงานปีใหม่ งานสงกรานต์ไปเที่ยวที่ไหน ให้เก็บเงินไว้เลย เหลือมาออมไว้เลย พอวันที่เราจะไปเรามาแกะดู เราจะเห็นเลยว่าเรามีเงินเยอะนะคะ เรามีเงินเยอะขึ้น พอเก็บเหรียญได้แล้วนะคะ ก็มาปรับเป็นแบงค์ยี่สิบนะคะ ลองไม่ใช้แบงค์ยี่สิบเลยนะ ได้มาเนี่ยคือถือว่าเป็นแบงค์วิเศษของเราเลย ได้เงินมาให้เก็บแยกไว้ต่างหากนะคะ เก็บแยกส่วนไว้ต่างหากว่าเราจะไม่ใช้แบงค์ยี่สิบเลยนะคะ พอเรามาดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามันเยอะมากนะคะ ลองดูในหนึ่งเดือนถึงสามเดือนว่าเหรียญสิบและเหรียญบาท เหรียญห้าบาทหรือแบงค์ยี่สิบของเราเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไปเราจะไปไหนเรามาแกะดูเราจะเห็นเลยว่ามันมีเยอะ มันทำให้เรารู้สึกดีใจและ ชอบการออมเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วอันดับต่อไปนะคะ คุณแม่ก็ มาเก็บออมหรือสะสมแบงค์ห้าสิบนะคะ แบงค์ห้าสิบ คือว่าด้วยความชอบส่วนตัวคือแบงค์ห้าสิบเป็นแบงค์ที่สีสวยงามน่าสะสมนะคะ คุณแม่ได้เวลาเห็นแบงค์ยี่แบงค์ยี่สิบ แบงค์ห้าสิบเนี่ยจะดีใจมาก แบงค์ห้าสิบเนี่ยจะชอบเป็นพิเศษเพราะว่ามีความสวยงามเนาะ ก็ เห็นปุ๊บจะรีบเก็บออมไว้เลย จะขอบคุณทันที อุ๊ย เหมือนเหมือนเราได้ของที่ถูกใจอะค่ะ มันก็จะรู้สึกมีความดีใจตื่นเต้นเป็นพิเศษนะคะ ก็จะเก็บไว้เลย ก็พอมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าจะไม่ถึงสามเดือนนะคะ ไม่ถึงสามเดือน มาเห็นอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าการออมเงินนะคะ มัน มันเป็นการฝึกวินัยให้ ให้ตัวเราเองนะ มันเป็นการที่เก็บออมแล้วเราเห็นเงินเพิ่มมากขึ้น ทำให้เรารักการออมเงินมากขึ้น ชอบสะสมแบงก์อะไรแบบนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับกำลังของแต่ละคนเนาะ บางคนก็จะสะสมเลขตองนะคะ เลขตองเป็นแบงค์ยี่สิบหรือแบงค์ห้าสิบหรือแบงค์ไหนก็ได้นะคะ ส่วนคุณแม่เองก็ชอบแบงค์ห้าสิบ บอกว่ามีความสวยงาม พอเก็บไปแป๊บเดียวเนี่ยจะเห็นเลยว่า อ่า แบงค์ห้าสิบมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ และทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากใช้แบงค์ห้าสิบ นอกจากกรณีที่แบบว่า อ่า ทำบุญอะไรแบบนี้ ทำบุญเราก็เลือกเอาแบงค์ที่เราสะสมมานี้แยกทำบุญต่างหากนะคะ หรือว่าในกรณีฉุกเฉินที่ อ่า แม่ค้าไม่มีเงินทอนจริงๆ เราก็สามารถหยิบยกหยิบมาใช้จ่ายได้นะคะ นี่คือวิธีการออมเงินแบบเริ่มต้นโดยการออมเหรียญแล้วก็มาเป็นแบงค์ยี่สิบแล้วก็แบงค์ห้าสิบนะคะ หรือใครจะสะสมแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์หนึ่งพันนี่ก็ถือว่าดีมากๆนะคะ เริ่ม เริ่มฝึกไปตั้งแต่เงินเหรียญเนี่ยก็ถือว่าดีสำหรับน้องๆนะคะ ลองนำไปปรับใช้ได้เลย แล้วจะเห็นเลยว่ามีเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆหรือเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กำลังมองหาวิธีการออมเงินแบบง่ายๆนะคะ ลองนำไปปรับใช้ดู หรือใครมีวิธีการออมเงินแบบไหนที่เห็นผลแล้ว อ่า เห็นเงินเยอะเพิ่มมากขึ้นยังไงก็แนะนำมาด้วยนะคะ ใครมีวิธียังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ยังไงค่ะ คลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องรีย่ากับน้องจ๋าจ๋าด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ